เป็นไรอีกเนี่ยเชอริลิน
ก็แม่ดิไปบอกเสี่ยว่าเชอออกงานที่นี่
ใจเย็นๆก่อนสิ
ก็มันหงุดหงิดอะพี่เมื่อไหร่แม่จะเลิกให้เชอนัดดูตัวสักทีก็ไม่รู้
แหมก็แม่เขาอะอยากให้เราได้สิ่งที่ดีไง
บงการเลยสิไม่ว่าถ้าเชอจะมีแฟนนะเชอขอหาเองดีกว่า
เอาละเอาละยังไงเธอก็เป็นลูกอะ
โปรไฟล์รูปนี้ใช้นานแล้วเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเป็นรูปดอกไม้ละกันเอ้ย ลืมไปเลยว่าแอป omi มันตรวจสอบรูปโปรไฟล์นี่นาใช้รูปคนอื่นไม่ได้ต้องใช้รูปตัวเองเท่านั้นไหนดูซิว่า see you like you มีใครมากดไลค์เราบ้างอุ๊ย คนนี้น่ารักจัง น่ารักขนาดเนี้ยก็กด crush ให้ไปเลยลองเล่น telepath ฟังก์ชันใหม่ดูบ้างดีกว่า call แบบไม่เห็นหน้าได้ยินแค่เสียงเหรอ ก็ดีนะจะได้ไม่เขินด้วย
แม่เอาข้าวมาให้เห็นว่าแกไม่ได้กลับบ้านเลย
ก็เป็นเพราะใครล่ะครับ
เน็ต
ก็ผมไม่ได้อยากเป็นหมอ
เมื่อไหร่แกจะเลิกพูดเรื่องนี้สักที
ก็จนกว่าแม่จะยอมให้ผมทำในสิ่งที่ผมชอบยังไงล่ะ
นี่แกกล้าขึ้นเสียงใส่แม่เหรอ
แม่ออกไปเถอะครับผมต้องตรวจคนไข้
ไม่ จนกว่าแกจะคุยกับฉันให้รู้เรื่อง
ถ้าแม่ไม่ไปงั้นผมไปเอง
เน็ตเดี๋ยวนะคุยกับแม่ให้รู้เรื่องก่อนยังอย่าเพิ่งไปนะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อเชอริลินค่ะแล้วนายอ่ะ
อ๋อผมเน็ตนะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับไม่ทราบว่าคุณทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อเพิ่งเลิกงานแล้วเนททำอะไรอยู่หรอ
ตอนนี้ผมมาหาอะไรทานนะครับ
อืมจริงเหรอหิวพอดีเลยอ่ะไปกินด้วยได้ปะ
หรือว่าคุณจะมาหาผมละ
ไอ้บ้าเรายังคุยกันไม่ถึงสามนาทีเลยนะ
งั้นแปลว่าถ้าครบสามนาทีแล้วอ่ะ คุณก็มาหาผมได้ใช่ไหม
อืม คงงั้นมั้ง แล้วนี่กินอะไรอ่ะ
กินกาแฟอยู่ครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยนี่ก็ชอบกาแฟคอกาแฟเหมือนกันเลย
งั้นถ้าเราเจอกันเดี๋ยวผมพาคุณไปร้านโปรดของผมดีไหม
อืมใจดีจังเลี้ยงด้วยเปล่า
ให้ทั้งชีวิตก็ยังไหวเลยครับ นี่กลัวโทรศัพท์ระเบิดจังเลยอะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็มันอัดแน่นไปด้วยความรักไงครับ
โอ้ยจะบ้า
เฮ้ยครบสามนาทีแมทชิ่งแล้ว
วันนี้คุณก็สู้ๆนะ
อ้าวน้องเชอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่พี่สั่งเค้กที่เราชอบมาให้แล้วนะ
ฉันไม่ชอบกินสตรอเบอรี่
อ้าวแต่พี่โทรถามแม่เราแม่เราบอกว่าเราชอบสตรอเบอรี่นี่
รอบหน้ามาแบบนี้แล้วนะคะ
พี่ขอโทษจริงๆนะครับพี่ไม่นึกว่าจะทำลายความรู้สึกเรา
ช่างเถอะค่ะเราจะเริ่มกินกันได้หรือยัง
เชิญเลยครับเชิญเลย น้องเชอนี่เราก็รู้จักกันมานานแล้วทำไมยังถือตัวกับพี่ล่ะ
แล้วสิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันถูกต้องแล้วเหรอคะ
แล้วพี่ทำไม่ถูกตรงไหน
พี่ยังไม่ขออนุญาตเชอก่อนเลยด้วยซ้ำ
แต่คู่รักคู่อื่นเขาทำมันเป็นเรื่องปกตินี่
คู่รักไปรักกับผีเถอะ
น้องเชอ
หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ
แม่เชอต้องรู้เรื่องนี้แน่
เชิญพี่ไปฟ้องเลยค่ะเชอไม่สนอะไรแล้ว
ได้เราได้เห็นดีกันแน่
แกคิดว่าสิ่งที่แกทำอ่ะมันถูกต้องแล้วเหรอฝากเวรคนอื่นเข้าไปทั่ว แม่แกไปถึงผอนะไม่ไว้หน้าแม่เลย ไม่อายเขาบ้างหรือไง
แม่ผมเหนื่อย
แล้วหมอคนอื่นเขาไม่เหนื่อยเหรอเน็ตแกเป็นความหวังของแม่นะทำให้แม่หน่อยไม่ได้หรือไง
ไม่ได้ แล้วผมล่ะแม่เคยสนใจความรู้สึกของผมบ้างไหม ผมลาออก
เน็ตเน็ตกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
ฮัลโหล
เนท
ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นนะเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณอยากเจอฉันไหม แต่ฉันอยากเจอคุณนะ
ผมก็อยากเจอคุณเหมือนกัน
ฉันเห็นคุณแล้วนะ
ผมก็เห็นคุณแล้วเหมือนกัน
ขอบคุณที่โชคชะตานำพาเราทั้งสองมาเจอกัน ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ